รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT นะคะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมลงพื้นที่มาที่บ้านยางโยภาพ ตำบลยางโยภาพ อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ที่นี่มีกิจกรรม นั่นก็คือการรณรงค์เพื่อที่จะลดการเผาในพื้นที่ ลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์ข้อมูล เราจะมาคุยข้อมูล แล้วก็จะมารับความรู้เพื่อที่จะเข้าใจ แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันในการที่จะลดมลพิษทางอากาศนะคะ วันนี้เราอยู่กันกับท่านผอ.สิ่งแวดล้อมภาคสิบสอง อุบลราชธานีนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ทีมงานทุกๆท่านนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรื่องของกิจกรรมที่จัดขึ้นในวันนี้ต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมในพื้นที่ที่จะสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชน และที่สำคัญกิจกรรมนี้มันจะมีส่วนในการที่จะช่วยลดมลพิษทางอากาศได้ยังไงบ้างคะ
ครับผมเรื่องของการลดการเผาในพื้นที่เกษตรกรนี้มันเป็นปัญหาหลักในพื้นที่ของเรานะครับ
ค่ะ
อ่าซึ่งการการเผาทุกชนิดก็อย่างที่เราทราบว่ามันจะก่อให้เกิดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็วันนี้ทาง อ่ากรมควบคุมมลพิษแล้วก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีโอกาสมาร่วมกับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเพื่อรณรงค์ให้พี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยลดการเผาอ่า ในที่โล่งแจ้งนะครับในพื้นที่เกษตรกรเพื่อลดปัญหา อ่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
ค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วฝุ่นละอองที่เรามักจะพบอยู่บ่อยๆน่ะนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยเราจะพบในช่วงที่มันเป็นหน้าแล้งหรือว่ามันมีความแห้งแล้ง หรือไม่ก็เป็นช่วงหลังฤดูการเก็บเกี่ยวปัจจัยที่มันมีผลจริงๆที่จะทำให้ฝุ่นละอองมันเยอะมากเนี่ยคือส่วนใหญ่มาจากกลุ่มอาชีพหรือว่ากลุ่มการทำกิจกรรมเกี่ยวกับประเภทไหนเยอะคะ
ครับผมเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เรามักจะมันมักจะเกิดขึ้นช่วงปลายฤดูหนาวนะครับแล้วเข้าสู่ฤดูแล้งก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวอย่างเงี้ยเพราะว่าสภาพอากาศมันแห้งนะครับแล้วก็มันมันเหมาะที่จะเกิดฝุ่นนะครับแล้วก็ประกอบกับ
ค่ะ
เรื่องของการอ่าเผาในที่โล่งแจ้งตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็แล้วก็ในใน ภาคอีสานของเราตรงนี้นะครับเรามักจะเริ่มเตรียมการที่จะเพาะปลูกในฤดูกาลใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการการที่จะ เผาโดยเฉพาะตอซังข้าวหรือว่าพื้นที่ตรงนี้เพื่อเตรียมการเพาะปลูกในฤดูกาลใหม่นี่เป็นเป็นเรื่องจำเป็นที่เขาจะต้องทำแล้วก็ประพฤติปฏิบัติกันมาตลอดตลอดอย่าง คุ้นเคยนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ แล้วในวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราได้มาให้ความรู้ความเข้าใจและทำให้เกษตรกรได้รับรู้รับทราบว่าสิ่งที่เขาเคยปฏิบัติกันสืบต่อกันมานั้นน่ะมันส่งผลให้เกิดปัญหาผลกระทบอย่างไรต่อคุณภาพอากาศนะครับ
ค่ะ แสดงว่ากิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่เป็นงานสร้างการรับรู้และก็จะได้ผลจริงๆนะคะ ทีนี้อยากจะรู้ถึงเรื่องของการวัดการวัดคุณภาพของอากาศว่าจริงๆแล้ววันนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า มันเกินค่ามาตรฐานที่มันจะมีผลต่อสุขภาพยังไง เห็นว่ามีการออกแบบเครื่องเพื่อที่จะมาวัดเรื่องของอ่าฝุ่นละอองตรงนี้ด้วย อยากให้ทางท่านผอได้เล่าถึงตัวเจ้าเครื่องนี้ด้วยอะ
ครับวันนี้เราเอาเครื่องตรวจวัด ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับโดยวิธีการ Light Scattering หรือว่าเรื่องของโดยกระบวนการโดยวิธีการกระเจิงแสงนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่เป็นเครื่องมือที่ทางสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่สิบสองนะครับเราได้จัดหามาเพื่อที่สำหรับตรวจวัดคุณภาพอากาศโดยเฉพาะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในในที่โล่งแจ้งนะครับเป็นเป็นเครื่อง
ค่ะ
outdoor ที่สามารถที่จะ เป็นโมบายนะฮะสามารถที่จะเคลื่อนไป ตรงจุดที่เราคิดว่าเรามันเกิดประเด็นปัญหาอะไรตรงนี้ไปไปสามารถตรวจวัดได้ทันทีนะฮะอย่างวันนี้ถ้าหากว่าเราจะดูนี่องค์ประกอบนะครับเครื่องตรงนี้ก็จะมี หัวที่จะดูดอากาศมานะครับลงมาสู่เครื่องตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการประมวลผลนะครับคือ จะประมวลได้เครื่องนี้จะประมวลได้คือฝุ่น พี เอ็ม สิบ นะครับแล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ
ค่ะ แล้วช่วงเวลาไหนคะที่เหมาะในการที่จะวัดเรื่องของอุณหภูมิหรือว่าค่าของมลพิษตรงนี้อะค่ะ
อ่าก็ถ้าหากว่ามันเกิดเกิดประเด็นหรือว่าเกิดเป็นปัญหาขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถไปอันนี้มัน
ค่ะ
real time อยู่แล้วมันมันไปตั้งวัดได้เลยเพราะ
ค่ะ เป็นข้อมูล real time ด้วย
ครับอ่าแล้วก็เหมาะที่จะไปตั้งจุดที่เราคิดว่าตรงไหนมันเป็น point source หรือว่าเป็นจุดที่เกิดเหตุตรงนี้เราก็สามารถนำเครื่องนี้ไปไปติดตั้งได้อย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นในพื้นที่เรานะเราเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเราไปวัดที่โรงงานน้ำตาลนะครับที่อำนาจเจริญโรงสีนะครับที่ที่มีประเด็นการร้องเรียนนะครับหรือแม้กระทั่งโรงงานยางพารานะฮะตรงนี้ไปวัด
ค่ะ ค่ะ ก็แสดงว่าเครื่องนี้ยังไม่ยังไม่ถูกติดตั้งที่จะเป็นสาธารณะทั่วไปให้ให้มาติดต่อกับทางสำนักงานใช่ไหมคะ
คือคืออย่างนี้ครับอุบลราชธานีเราเนี่ยเราจะมีเครื่องอยู่สองเครื่องนะครับก็คือเครื่องใหญ่ที่เป็นสถานีย่อยที่ที่ติดตั้งถาวรอันนั้นจะติดตั้งอยู่ที่ศูนย์โอท็อปที่อุบลอันนั้นจะรายงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าเครื่องนี้จะเป็น mobile unit ที่จะสามารถเคลื่อนไปวัดในในกรณีที่เกิดปัญหานะฮะเป็น point source ตามโรงงานหรือว่าเป็นจุดที่มีการเผาเยอะๆหรือว่าอะไรตรงนี้เพื่อเพื่อที่จะ ระบุหรือว่าเจาะจงสาเหตุไปเลยนะครับแล้วก็อยากจะเรียนเพิ่มเติมนิดนึงว่า
ค่ะ
เป็นเรื่องที่โชคดีนะครับสำหรับปีงบประมาณนี้นะครับในในพื้นที่ที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่สิบสองในเราดูแลนะครับเราดูแลจังหวัดอุบลราชธานีอันนี้ได้รับงบประมาณไปแล้วเมื่อปี หกสี่นะครับหกสาม หกสี่ตรงเนี้ยแล้วก็ปีที่แล้วนะครับเราได้รับสถานีตรวจวัดที่ มุกดาหารนะครับก็ก็มีเครื่องสถานีย่อยเหมือนกันที่มุกดาหารแล้วก็ปีนี้ เป็นปีทองก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเราได้รับงบประมาณในเรื่องของการจัดตั้งสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบถาวรตรงเนี้ยที่ยโสธรศรีสะเกษและก็อำนาจเจริญครบเลยเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะครับ
ค่ะ
คิดว่าภายในเดือนหน้านะครับหรือว่าถ้าหากอย่างช้าก็ไม่เกินไม่เกินเดือนเมษายนนะครับในพื้นที่ของสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่สิบสองเนี่ยทั้งห้าจังหวัดจะมีสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศนะครับ ที่ติดตั้งโดยถาวรเนี่ย ครบทั้งห้าจังหวัดเลย
ค่ะ แล้วทีนี้เผื่อมีชุมชนหมู่บ้านหรือว่าหน่วยนะหน่วยงานองค์กรอย่างเงี้ยค่ะ แบบสนใจหรือว่าอยากจะเรียนรู้หรืออาจจะอยากจะวัดคุณภาพของอากาศอย่างเงี้ยสามารถที่จะติดต่อมาช่องทางไหนได้บ้างคะ
คือไม่ต้องติดต่อเลยครับเพราะว่าท่านสามารถโหลดแอปพลิเคชัน Air โฟร์ Thai นะครับ
ค่ะ
เอ ไอ อาร์ เลขสี่ แล้วก็ ที เอช เอ ไอ ตรงนี้โหลดเข้าโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับท่านสามารถเปิดดูได้ตลอด
ทั้งทั้งระบบ Android และ iOS ได้เลยนะคะโหลดกันมาได้เลย Airflow ไทยนะคะ
ครับผมได้ครับ อืม
สามารถที่จะตรวจเช็คสภาพนะคะ คุณภาพของอากาศณวันนั้นได้เลยนะคะ
ขออนุญาตรายงานวันนี้นิดนึงนะครับวันนี้
ค่ะเชิญค่ะ
วันนี้เป็นประเด็นเลยนะครับเพราะว่าจังหวัดอุบลราชธานีที่สถานีตรวจวัดใหญ่ของเราตรงนี้ตรวจวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เฉลี่ย ได้มากที่สุดเลยนะ เก้าสิบเอ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นเป็นสีแดงเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากพี่น้องประชาชนทำกิจกรรมอยู่กลาง
โอ้ค่ะ ในพื้นที่จังหวัดนี้ใช่ไหมคะ
ในในพื้นที่จังหวัดในรัศมีอ่าสิบ สี่สิบกิโลเมตรนะรอบรอบรอบ
ค่ะ
อ่าสถานีตรงนั้นนะถ้าหากจะทำกิจกรรมนะฮะ ในที่โล่งแจ้งควรจะใส่หน้ากาก หน้ากาก
เอ็น เก้าห้าใช่ไหมคะ
เอ็นเก้าห้านะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผลกระทบฝุ่น พี เอ็ม เข้าสู่ร่างกายเพราะว่าระดับสีแดงนี่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วนะครับ
ค่ะ
สองสามวันก่อนยังเป็นแค่สีเหลืองสีส้มตอนนี้ขึ้นเป็นสีแดงเลยนะครับเพราะฉะนั้นขอ เตือนพี่น้องประชาชนนะครับให้โปรดระมัดระวังนะหลีกเลี่ยงในการทำกิจกรรมในที่โล่งแจ้งนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเป็นฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากนะคะ
ใช่
ทีนี้อยากจะให้ท่านผอ.ได้เน้นย้ำกับพี่น้องประชาชนหน่อยโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่อาจจะมีความเข้าใจผิดหรือคลาดเคลื่อน หรือว่ามีแนวทางยังไงที่จะเป็นต้นทางในการที่จะลดฝุ่นละอองตรงนี้ได้บ้างเชิญค่ะ
ครับก็คืออันดับแรกเลยที่สามารถทำได้เลยนะครับคือลดอย่าเผาพื้นที่ไร่นานะครับ เป็นเด็ดขาดนะครับแม้กระทั่งเผาขยะเผาอะไรตรงนี้ก็อย่าอย่าเผาเลยนะครับอันนี้จะไม่ได้มาช่วยซ้ำเติมปัญหามลพิษที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็จะโทษพี่น้องเกษตรกรฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าฝุ่นหมอกควันมันมันสามารถเป็นหมอกควันข้ามแดนมาโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เผาเผาเยอะกว่าเรามากเลยนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่นะครับจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับบังเอิญว่าอุบลราชธานี เราตั้งอยู่ในเขตชายแดนติดกับประเทศประเทศเพื่อนบ้านทั้งสองประเทศพอดีนะฮะมันก็เลยมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ตอนนี้ก็ขออย่าให้ซ้ำเติมกับปัญหาตรงนี้คืองดการเผาทุกอย่างแล้วก็ถ้าในระยะยาวนะครับขอให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวปลูกพืชปลูกต้นไม้ทุกอย่างหน้าบ้านหลังบ้านในสวนหรือว่าแม้ตั้งในบ้านนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ความชุ่มชื้นตรงนี้ที่มาจากต้นไม้มันจะช่วยคัดกรองแล้วก็เพิ่ม ป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะครับ
ค่ะไม่ต้องเริ่มจากใครคนใดคนหนึ่งนะคะเริ่มต้นจากตัวเราเองนั่นเองนะคะสร้างจิตสำนึกในการที่จะลดการเผาด้วยนะคะและที่สำคัญวันนี้ม่วงสามสิบเขาไม่เผาแล้วนะ
ถูกครับ ถูก
นะคะเขามีการมาตั้งสัตยาบันร่วมกันด้วยที่จะไม่เผานะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะท่านผอ.มากๆแล้วก็ทีมงานนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้ที่บ้านยางโยภาพหมู่ที่สี่นะคะตำบลยางโยภาพอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีเขามีกิจกรรมเรื่องของการรณรงค์ลดการเผาเพื่อที่จะลดต้นเหตุของการที่จะก่อให้เกิดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้เรามาดูแนวคิดของผู้บริหารกันหน่อยเรื่องของการที่จะจัดกิจกรรมตรงนี้มีความคาดหวังรวมทั้งมันเป็นกิจกรรมที่จะลดต้นเหตุของ พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ยังไงนะคะวันนี้เราอยู่กันกับท่านกมลโสภานะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และก็คณะทุกท่านด้วยนะคะเรื่องของการจัดกิจกรรมในวันนี้จริงๆแล้วเราต้องการที่จะสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการลดการเผา ยังไงบ้างคะ
ครับก็คือถ้าเรามองสถานการณ์ปัจจุบันเราจะเห็นว่า ค่อนข้าง นะครับที่จะวิกฤตพอสมควรในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑล ภาคเหนือภาคอีสานนะครับเราจะเห็นข่าว ว่ามีการ ฝุ่นค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับอยู่ในระดับสีส้มก็ดี ซึ่งเป็นระดับที่กำลังจะอันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็บางพื้นที่เป็นสีแดงนะครับซึ่งก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับต่อพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพก็ดี เรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ดีฉะนั้น ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเราจึงได้ตระหนักในเรื่องนี้นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการ รณรงค์ให้มีการหยุดเผาในภาคการเกษตรเพราะว่าสาเหตุหลักสาเหตุ ที่ทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ถึงแม้ว่าจะมีหลายสาเหตุทั้งจากควันดำก็ดี จากโรงงานอุตสาหกรรมก็ดีจากการเผาป่าก็ดี จากการเผาไหลทางก็ดีแต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ต้องรับผิดชอบก็คือการเผาในพื้นที่การเกษตร นะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรของเราก็ ก็ มีการทำการเผาในภาคการเกษตรอยู่พอสมควร นะครับเพื่ออะไรเพื่อหนึ่งนะครับในช่วงของการ เก็บเกี่ยวผลผลิตโดยเฉพาะช่วงนี้ก็เก็บเกี่ยวอ้อย นะครับพี่น้องก็นะครับมีระยะเวลาจำกัดในการที่จะส่งตัดอ้อยเข้าโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเมื่อมีเวลาจำกัดก็ ถ้าจะให้สะดวกในการตัดก็ต้องเผา นะครับถึงตัด นะครับถึงแม้ว่าทางรัฐบาลทางกระทรวงอุตสาหกรรมจะพยายามบอกว่า อ้อยนะครับถ้าถ้าเผาจะซื้อในราคาที่ต่ำกว่าไม่เผาแต่ว่าผมดูสถิติมานี่ก็ เราตัดอ้อยไปแล้วประมาณ ห้าสิบสามล้านตันนี่นะครับมีเผาอยู่ประมาณ สิบห้าล้านตัน นะครับหรือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับส่วนหนึ่งก็อยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวส่วนหนึ่งก็ในช่วงการเตรียมดิน ในช่วงการเตรียมดินนี่ส่วนใหญ่จะพบการเผาในช่วงเมษาพฤษภา โดยเฉพาะการการเตรียมดินปลูกข้าวเนี่ยนะครับเวลามีตอซังหรือมีมีเศษฟางในในพื้นที่นาก็จะทำให้เกิดความยากลำบากในการเผา นะครับพี่น้องเกษตรกรก็อำนวยความสะดวกให้รถไถ
ค่ะ
ก็ไปเผานะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ เกิด ฝุ่นเกิดควันพิษค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตามที่ผมได้นำเรียน นะครับก็จึงเป็นบทบาทหน้าที่ของกรมเสริมการเกษตรที่จะต้องออกมารณรงค์มาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรได้ให้เห็นความสำคัญ ถ้าเผามีผลเสียยังไงถ้าไม่เผามีผลดีอะไรยังไงพวกนี้ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่เราทำกันอยู่ ซึ่งในปีซึ่งในสถิติที่ผ่านมาเราก็ทำ ค่อนข้างที่จะได้ผลนะนะครับค่อนข้างจะได้ผล เพราะผมดูสถิติปี ปีที่แล้วนี่นะครับปีหกห้าปีที่แล้วปีก่อนปีหน้านั่นคือปีหกสี่นี่ เรารณรงค์ในลักษณะแบบนี้ทั่วประเทศ นะครับประมาณ หกเจ็ดสิบ จังหวัดที่เราทำงานอยู่นะครับที่เรารณรงค์ให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบ ปีหกสี่เราลดการเผาได้ประมาณ ตัวเลขกลมๆอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านไร่ นะครับเราลดการเผาลงไป เรียกว่าลดเท่าดูสถิติเปรียบเทียบปีหกสามเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดลงไปนะ นะครับปีหกห้าปีที่แล้วนี่ เราลดลงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเป็นพื้นที่ประมาณสองล้านกว่าไร่
ค่ะ
ประมาณสองล้านเจ็ดแสนไร่นะปีที่ลดการเผาลงไป ก็ปีนี้เราก็มีเป้าหมายว่าเราต้องลดให้ได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั่วประเทศนะครับเราก็ทางมีงานจัดงานแบบนี้ ขึ้นประมาณหกสิบหกจังหวัดนะครับแล้วก็มีการ ทำกิจกรรมหลายกิจกรรมนะครับเช่น เรามีเครือข่ายเกษตรกรเราก็จะตั้งเครือข่ายเกษตรกรต่อต้านการเผา เช่นเรามีแปลงใหญ่เรามีศูนย์การเรียนรู้เพิ่มคุณค่าการผลิตสินค้าเกษตร เรามีวิสาหกิจชุมชน เรามีกลุ่มเสริมอาชีพเรามีกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรเรามี Young Smart Farmer เรามี Smart Farmer เราก็จะไปรวมกลุ่มเพื่อตั้งกลุ่มให้ ทำเครือข่ายต่อต้านการเผาในพื้นที่การเกษตรนั่นคือเป็นสิ่งงานที่เราทำครับ
ค่ะ แล้วเรื่องของการตื่นตัวโดยเฉพาะประชาชนในพื้นที่ชุมชนต่างๆ โดยเฉพาะเกษตรกรเองเขาตื่นตัวในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะพื้นที่เรื่องของการเผาลดลงไหมคะ
ผมว่า เหมือนกับผมเหมือนกับผมนำเรียนว่าผลงานมันดีมากเลยเราตั้งตั้งเป้าหมายตัวชี้วัดแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าผลเกิดจริงก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะตื่นตัวพอสมควรให้ความร่วมมือเพราะว่าจุดแตกหักหรือความสำเร็จมันอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรเพราะคนเผาก็คือพี่น้องเกษตรกร นะครับราชการเรามีหน้าที่รณรงค์นะครับให้เขารับรู้ข้อมูลข่าวสาร นะครับถ้าเราเผาไปนี่ เผาพื้นที่การเกษตรเท่ากับเผาเงินของตัวเอง เพราะว่าถ้าไม่เผาเราจะเอาพวกเศษพื้นที่เศษวัสดุต่างๆเหล่านี้มาทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกได้ประมาณไร่หนึ่งได้ประมาณ ห้าร้อยกิโลกรัม
ค่ะ
ก็ลดลดค่าใช้จ่ายในการซื้อปุ๋ยแล้ว หรือถ้าไม่เผานี่มันก็มี เอ็น พี เค อยู่ในเศษซากเหล่านี้ คิดรวมๆเป็น สิบถึงยี่สิบ กิโลอยู่แล้ว
ค่ะ
เนาะพี่น้องเกษตรกรจึงให้ความสำคัญที่สำคัญเรื่อง เรื่องสุขภาพด้วยนะครับถ้าเราเผานี่ก็ เหมือนกับเราทำให้อากาศมันไม่ดีอากาศไม่บริสุทธิ์สิ่งแวดล้อมไม่ดี นะครับคนที่มีร่างกายอ่อนแอเช่นคนผู้สูงอายุ นะครับหรือเด็กทารกพวกนี้นะครับถ้าเขาสูดดมบ่อยๆก็จะเป็นเรื้อรังเป็นภูมิแพ้ในอนาคตได้ ซึ่งมีตัวอย่างอยู่แล้วนะครับพี่น้องของเราก็เลยค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือโดยเฉพาะพื้นที่ปลูกอ้อยอีสานเหนือนี่ หรือแม้กระทั่งอีสานล่างนะครับชัยภูมิ โคราชขอนแก่นหนองบัวลำพูอะไรพวกนี้ปลูกปลูกอ้อยเยอะๆนะครับผมเคยไปอยู่หนองบัวลำพู หนึ่งปีนะครับ ตื่นเช้าเราจะเห็นเลยว่า ฝุ่นของการเผานี่นะครับถ้าเราตากผ้าไว้มันจะเต็มผ้าเลยนะ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นจึงคิดว่างานนี้เราทำ รณรงค์ได้ค่อนข้างผลดีพอสมควรครับ
ค่ะ ก็จะได้ยินกระแสเรื่องของการเกิดต้นเหตุของ พี เอ็ม สองจุดห้า จริงๆ หลายๆคนก็จะบอกว่ามาจากเกษตรกรบ้าง
อืม อืม
มาจากอาชีพที่เกี่ยวกับการทำไร่ทำนา
อืม
หรือว่าหลังฤดูการเก็บเกี่ยวก็จะมีการเผาแบบนี้ค่ะแล้วทีนี้อาชีพอื่นเขาจะเป็นต้นเหตุในการที่จะก่อให้เกิดฝุ่นละออง
เนี่ย
พี เอ็ม สองจุดห้าได้ไหมคะ
คือถ้าถ้าถ้าเราดูต้นเหตุสาเหตุจริงๆมันมาจากหลายส่วนนะ หนึ่งเช่นพวกรถยนต์นี่
ค่ะ
รถยนต์ความดันก็เป็นต้นเหตุหนึ่ง แต่รถยนต์ส่วนใหญ่มันจะมันจะมีปัญหาที่เมืองใหญ่เช่นกรุงเทพมหานครปริมณฑล
ค่ะ
อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองโรงงานอุตสาหกรรม ที่ปล่อยควันดำที่เราผ่านไปผ่านมาเราจะเห็นโรงงานอุตสาหกรรมนี่ก็เป็นต้นเหตุหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ต้นเหตุต้นเหตุหนึ่งหนึ่งกับสองในส่วนใหญ่จะเกิดที่กรุงเทพและปริมณฑล นะครับส่วนต้นเหตุอย่างหนึ่งก็คือการเผาในพื้นที่ป่าอันนี้ก็เป็นการเผาเหมือนกัน นี้ภาคเหนือมีสิบเจ็ดจังหวัดมีปัญหาเรื่องการเผาในพื้นที่ป่าอยู่ประมาณสิบจังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นต้นเหตุหนึ่ง นะครับการเผาใน ในทางหลวงนะครับอันนี้เราก็เห็นบ่อยเวลาขับรถผ่านไปมา อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงเกษตรนะไปอยู่ของกรมทางหลวงเขา
ค่ะ
อันนี้ก็มีปัญหาเพราะว่าการเผาปุ๊บทัศนวิสัยก็จะไม่ดี ผมเคยเป็นเกษตรจังหวัดลพบุรีนะครับวันนั้นได้รับแจ้ง จากทางอำเภอว่ามีรถชนกันสี่คันนะ
ค่ะ
รถบัสโดยสารประจำทางรถเก๋งรถปิกอัพ พอชาวบ้านเผาในหลายทางทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดี รถบัสก็เบรกกระทันหันรถ สามสี่ คันไปก็ชนตูด
อืม
อันนี้ก็เป็นสาเหตุการเผาแต่ว่าการเผา ที่กระทรวงเกษตรต้องรับผิดชอบคือการเผาในพื้นที่การเกษตร อันนี้เราต้องรณรงค์กับพี่น้องเกษตรกรปีนี้เรามีเป้าหมายประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายตีไป หนึ่งหมื่นแปดพัน รายเนาะ
ค่ะ
ที่เราจะสร้างและจะเอาพวกนี้จะพัฒนาพวกนี้ให้เป็นเกษตรกรปลอดการเผาเพื่อให้เป็น กระบอกเสียงของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการที่จะพูดต่อ ให้พี่น้องได้เห็นความสำคัญในเรื่องการหยุดเผาภาคการเกษตรครับ
ค่ะ แล้วทำไมวันนี้เราถึงโฟกัสมาที่หมุดหมายปลายทางก็คือที่บ้านยางโยภาพม่วงสามสิบ
อืม
พื้นที่อื่นๆเราจะมีการขยายผลหรือว่าที่นี่เป็นโมเดลคะ
ก็คือสาเหตุที่มาตรงนี้เนาะ นะครับเพราะว่าอุบลราชธานีก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีปัญหาในเรื่องนี้ วันนี้อุบลราชธานีของเราเนี่ย เมื่อวานนี้มีเผาประมาณเก้าจุด นะครับแต่ว่า เป็นเผาในพื้นที่ป่าแปด แปดจุดเป็นการเผาในพื้นที่การเกษตร หนึ่งจุดแค่นั้นเองนะภาคการเกษตร
ค่ะ
แล้วก็วันนี้เขาบอกมีการเผาประมาณยี่สิบกว่าจุดแต่แยกยังไม่ออกว่าเป็น
ค่ะ
เป็นพื้นที่ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงเกษตรหรือเปล่าหรือเป็น ในความรับผิดชอบของกระทรวงทรัพยากรแต่ว่าตัวเลขมาวันสองวันสามวันนี้อุบลราชธานีของเราตัวเลข การเผานี่มีผลคือค่าออกมาเป็นสีแดงสีแดงก็คือฝุ่นละอองมีผลต่อสุขภาพแล้วเราก็เลยโฟกัสมาจัดงานที่นี่เพื่อเร่งรีบมารณรงค์
ค่ะ
แต่ว่ามาดูแล้วนะครับมาดูผมมาศึกษาข้อมูลแล้วสาเหตุที่เป็นสีแดงตรงนี้เพราะว่า อุบลราชธานีติดต่อกับสองประเทศก็คือประเทศ ลาวและประเทศเขมรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเผามาจากต่างประเทศลมมันจะพัดเอาฝุ่นละอองเข้ามาที่จังหวัดอุบลราชธานีของเราแต่ว่าก็โดยภาพรวมก็มีผลต่อพี่น้องเกษตรกรก็เลยต้องรีบมารณรงค์ที่นี่ก่อน นะครับ
ค่ะ แล้วเผื่อมีบางชุมชนหรือว่าพื้นที่อาจจะมีกลุ่มควันหรือว่ามีมลพิษทางอากาศที่มันค่อนข้างที่จะเป็นผลเสียต่อสุขภาพแล้วแบบนี้ค่ะ
ครับ
เราจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่ามีพี่เลี้ยงมีเจ้าหน้าที่ในลงกะลงพื้นที่ไปเพื่อที่จะช่วยในการที่จะแก้ไขปัญหาไหม
มีครับเรามี มีก็คือ ดาวเทียมมันจะบอกมาเลยว่าตรงไหนเป็นฮอตสปอตมันจะรายงานเลยว่าบ้านไหนพิกัดอยู่ตรงไหนบ้านไหนตำบลไหนอำเภอไหน แล้วในพื้นที่เขาจะมีหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
ค่ะ
หน่วยเคลื่อนที่ระดับระดับตำบล ระดับอำเภอระดับจังหวัดเราก็จะแจ้งไปหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับเพื่อให้ไปหนึ่งไประงับเหตุการเผานั้นสองไปรณรงค์ให้พี่น้องได้เห็นความสำคัญว่าการเผามีโทษยังไงไม่เผาเกิดประโยชน์ยังไงนะครับมีหน่วยเคลื่อนที่เร็วอยู่ครับ
อืมนะคะ
ทุกจังหวัดเราจะมีแบบนี้ครับเป็นนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของกรมส่งเสริมการเกษตรอยู่แล้วครับ
ค่ะนะคะ ชัดเจนนะคะ ทุกคำถามเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้อยากจะให้ท่านเน้นย้ำหน่อยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้เน้นย้ำเรื่องของการที่จะลดเรื่องของสาเหตุที่จะก่อให้เกิดฝุ่นละออง
ครับ
แล้วก็มลพิษทางอากาศที่จะเป็นต้นเหตุให้เกิด
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งมันมีผลกับร่างกายของเรานะคะ
ครับ
ทีนี้เราจะเน้นย้ำว่าไม่เฉพาะองค์การหน่วยงานหมู่บ้านหรือว่าชุมชนแบบนี้สามารถที่จะเริ่มต้นจากตัวเราได้
ครับ
อยากให้เน้นย้ำ
ก็ ก็ฝากพวกเราทุกคนเนาะเรื่องนี้ถ้าถ้าสิ่งแวดล้อมมันไม่ดีแล้วก็มันมีผลกับทุกคนนั่นแหละ กรมส่งเสริมการเกษตรเราตั้งว่า ห้า ดีนะ
ค่ะ
ถ้าไม่เผาจะได้ ห้า ดี
อะไรบ้างคะ
ดีที่หนึ่งคืออากาศดี
ค่ะ
อากาศดีทุกคนชอบเนาะหายใจสะดวกสบายนะครับเราก็มีจิตใจแจ่มใสหนึ่งอากาศดีสองพออากาศดีสุขภาพมันก็จะดีไปด้วยเราไม่สูดดมเอาพวกนี้เข้าไปนะครับเราไม่เป็นหวัดไม่เป็นภูมิแพ้ ไม่เป็นระบบหายใจนะครับสุขภาพดี นะครับสาม สิ่งแวดล้อมดี
ค่ะ
นะครับ สิ่งแวดล้อมดีสี่ดินของเราก็จะดีนะครับเพราะเพราะสิ่งมีชีวิตในดินก็ไม่ตายสิ่งมีชีวิตก็คือจะทำให้ดินของเราอุดมสมบูรณ์ สี่ดีแล้วอันที่ห้าก็คือรายได้ดี เราสามารถเอาเศษสิ่งต่างๆไปสร้างรายได้ได้ เช่นพวก เง่ามันนี่ก็เอาไปขายนะเข้าโรงงานไฟฟ้าชีวมวลได้ฟางเอาไปอัดแท่งขายได้เนาะถ้าไม่เผาก็จะได้ห้าดีนะครับก็ฝากพวกเราทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะ อ่า ลดเผาก็จะได้ ห้า ดีด้วย และที่สำคัญวันนี้ม่วง
ครับ
สามสิบ เขาไม่เผาแล้วนะจ๊ะ เขาบอกแบบนี้นะคะ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านมากๆนะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กิจกรรมในวันนี้นะครับที่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มาจัดกิจกรรม รณรงค์ส่งเสริมหยุดการเผาในพื้นที่เกษตรนะครับในอำเภอม่วงสามสิบนะครับ สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านชลธียังตรงนะครับได้ประกาศ เป็นนโยบายของจังหวัดนะครับเป็นจังหวัดปลอดการเผานะฮะ จังหวัดปลอดการเผามาตั้งปลายเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่เกษตรเนี่ยเราได้กำหนด นโยบายไว้ชัดเจนครับในพื้นที่เกษตรหนึ่งจะต้องไม่ให้มีการเผาให้มีการส่งเสริมนำเอาวัสดุการเกษตรเนี่ยไปใช้ประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการเพาะเห็ดฟางเอาไป ทำเป็นอาหารสัตว์นะครับอัดก้อนนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของขายนะครับเป็น รายได้นะครับรายได้เสริม นะครับรวมทั้ง กิจกรรม ที่ นะครับส่งเสริม ให้ นำวัสดุการเกษตรเหลือใช้เนี่ยนะครับ ไป ใช้เทคโนโลยีนะใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมเนี่ยซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของ จังหวัดอุบลราชธานีนะที่ได้ประกาศไปแล้วนะครับถ้าจะลดได้เนี่ยผมว่าต้องปรับเปลี่ยนนะครับเราใช้ศาสตร์พระราชา มาทำการเกษตรแทนที่จะ ทำเกษตรเชิงเดี่ยวนะเราปลูกพืชนะครับทำเกษตรผสมผสานเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับโคกหนองนาโมเดลนะ ใช้ต้นไม้ไม้ยืนต้นปลูกพืชผักเนี่ยจะไม่มีการเผาในพื้นที่นะที่เราเผาเนี่ยพื้นที่นาพื้นที่อ้อยเนี่ยเพราะ เป็นพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยวนะต้องปรับเปลี่ยนนะปลูกพืชไม้ยืนต้นปลูกพืชเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้มากขึ้นนะใช้น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ครับ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่บ้านยางโยภาพหมู่ที่สี่นะคะตำบลยางโยภาพอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีพาคุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรมรณรงค์เพื่อที่จะลดการเผาแล้วก็สาเหตุที่จะเป็นฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งก็มีผลต่อสุขภาพนั่นเองวันนี้เรามีโอกาสได้พูดคุยกับเกษตรกรที่มาร่วมในกิจกรรมด้วยและที่สำคัญเกษตรกรรายนี้ค่ะคุณผู้ชมเขานำแนวคิดเรื่องของการไม่เผาแล้วก็นำเรื่องของเศษวัสดุนะคะจากธรรมชาติที่เขามีมาสร้างงานสร้างรายได้ด้วยการทำเห็ดฟางนั่นเองนะคะจะเป็นยังไงสวัสดีค่ะ
ครับ
นี่คือคุณพ่อสมหวังนั่นเองคุณพ่อแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อย
ครับผมครับผมนายสมหวังชูทองนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนบายหมู่ที่สองนะครับเป็นประธานแปลงใหญ่ข้าวหมู่สองหนองหางครับ ก็อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีครับก็ ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการทำเห็ดฟางนะครับหลังจากเรา เกี่ยวข้าวเสร็จนะครับเกี่ยวข้าวเสร็จเราจะทำอะไรบ้างนะครับส่วนมากก็เกษตรผสมผสานแล้วก็เห็ดฟาง
คุณพ่อคะถามนิดนึงก่อนว่าจริงๆแล้วการเก็บเกี่ยวของเราเนี่ยคือหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จก็เผาสิคะเผาเผาหน้าดินเลยหรือว่าหรือว่าไถกบคือพ่อเลือกใช้วิธีไหนคะ
ส่วนส่วนหนึ่งก็ไถกบนะครับส่วนหนึ่งก็เอาเศษฟางครับฟางนี้กลับมากลับมาทำเห็ดฟางครับ
ฟาง ค่ะ
ทำเห็ดทำเห็ดฟางแล้วก็ส่วนมากเห็ดฟางสมัยก่อนเนาะครับสมัยก่อนก็จะเอาฟาง แต่มันกำหนดกำหนดระยะเวลาของเห็ดออกไม่ได้เท่าเท่าเปลือกมัน
ก็ก็ ก็คือพ่อเลือกที่จะนำฟางหลังฤดูการเก็บเกี่ยวเก็บไว้เพื่อที่จะมาทำเป็นเรื่องของการเพาะเห็ดฟาง
ครับ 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 ครับ
นะคะบางทีเราก็อาจจะมีการไถกบเพื่อที่จะปลูกพืชผลทางการเกษตรอย่างอื่นคือมันจะมีข้อดีข้อดีมากกว่าข้อเสียในเรื่องของการไม่เผาใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ทีนี้เรื่องของการทำการเพาะเห็ดฟางเนี่ยคุณพ่อมีขั้นตอนในการทำอย่างไรโดยมีการนำฟางมาใช้ยังไงบ้างคะ
ครับก็ ฟางจะนำมา เอ่อ เขาเรียกว่า ปกปกคลุมเห็ดฟางครับ
ค่ะ
หลัง
ก็คือเอามาคุม
ก็คลุมคลุมผ้ายางครับ
ค่ะ ค่ะ
เเราเราจะนำมา ก็ก็ใช้เยอะอยู่นะครับ ต่อปีต่อปีนี่ครับสำหรับเห็ดฟางนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า กลุ่มนะครับหมู่บ้านจะทำหมุนเวียนครับ เดือนธันวามกรากุมภาจนถึงหน้าฝนนะครับ มิถุนาถึงหยุดนะครับ
ยังมีแนวคิดในการที่จะเผาเผาเศษฟางเพื่อที่จะปรับพื้นที่ในการทำการเกษตรมันมีข้อดีและข้อเสียต่างกันคุณพ่อฝากหน่อย
ครับก็ฝาก สมาชิกนอกเพื่อนเพื่อนบ้าน นะครับ จังหวัดอุบลของเรานะครับ ว่าการที่นำ ฟางนะครับ มาทำเห็ดฟางนะครับ ดีกว่าเราจะไปเผาทิ้งนะครับ เพราะว่าเราจะนำมาเลี้ยงสัตว์นะครับ นอกเหนือจากเลี้ยงสัตว์ก็นำมากบกบต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะครับ กบไม่ให้หญ้าเกิดนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับขี้วัวใส่อันนี้ มันมันจะง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า เราได้ประโยชน์เยอะนะครับ เกี่ยวกับฟางฟางบ้านเรานะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ เราจะนำฟางมาให้วัวซ้ำนี่ก็ ช่วงหน้าฝนนี่จะไม่ไม่ค่อยมีนะครับ เพราะว่าฟางนี่มันจะหายากนะครับ ก็ดีเขาให้เกษตรกรเราเก็บฟางไว้ใช้เยอะๆนะครับ
ค่ะโอ้แสดงว่าแสดงว่าข้อดีก็เยอะกว่าข้อเสียอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมนี่แหละก็คือเกษตรกรตัวอย่าง
เกี่ยวกับฟาง
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจหรือว่ามีพี่น้องเกษตรกรท่านไหนสนใจอยากจะมาเรียนรู้เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของเศษวัสดุต่างๆโดยการไม่เผาอย่างนี้สามารถที่จะมาพบกับคุณพ่อได้ไหมที่ไหนคะ
ครับถ้าอยากมาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับเห็ดเห็ดฟางหรือ นะครับอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าผมทำแบบว่า เกษตรผสมผสานนะครับ
ค่ะ
หลังจากเราทำนาเสร็จนะครับ เห็ดฟางนี่ก็มาติดต่อได้นะครับ บ้านเลขที่ ยี่สิบ หมู่สอง ตำบลหนองหางนะครับ
ค่ะ
อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลนะครับ ถ้าติดต่อ ตรงนี้ไม่ได้ก็สำนักงานเกษตรนะครับก็ทำงานให้
ค่ะ ติด
เกษตรตำบลครับ
ติดต่อสำนักงานเกษตรก็ได้หรือจะเป็นเกษตรตำบลก็ได้
ครับ
ไปหาคุณพ่อได้เลย สอนฟรีไหม
ฟรีครับ
สอนฟรีนะคะคุณผู้ชมใครสนใจก็ไปหาคุณพ่อได้ วันนี้ขอบคุณนะคะที่มาให้ความรู้ด้วยขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ